สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับชีสไบท์นะครับตา Easy Taste นะครับใส่ที่ซื้อมาเพราะว่าตรงนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่าสูตรใหม่ชีสละลายกว่าเดิมนะครับอยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ยละลายกว่าเดิมเป็นยังไงนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นชีส หมูผสมไก่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราได้เนื้อหมูมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไก่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของชีสนะครับที่เป็นชีสในจ้ะที่เขาบอกว่าเป็นสูตรใหม่ละลายกว่าเดิมได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาชิมกันเลยจ้ะแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมีไข่ ถั่วเหลือง นม และอาจจะมีธัญพืชที่มีกลูเตน สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง ปลาถั่วลิสงถั่วที่มีเปลือกแข็งและซัฟไฟร์ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เรียกนะจ๊ะมาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเออสูตรเดิมพี่ก็จำไม่ได้นะครับสูตรเดิมอ่ะถ้าเกิดพูดตรงนะมันน่าจะเป็นหมายถึงอะไรอ่ะ สูตรที่มันเป็นอันเล็กๆของเซเว่นนะครับที่มันเป็นไม้เล็กๆของเซเว่นอ่ะ ก็ตัวนี้นะครับ ให้พนักงานอุ่นมานี่จ้าก็นี่ได้ประมาณขนาดนี้ครับถ้าเกิดเทียบกับรสชาติอะไรของเซเว่นพี่อันจำรสชาติได้อยู่นะมาเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นกันบ้างนี่ชิ้นขนาดนี้นะครับโอเคกลิ่นหอมวันนี้ชิมรสชาติจ้ะ อืม อืม อุ้ยจ้ะ เห็นไหม เห็นเนื้อชีสไหม อืม อืม อืมให้ดูใหม่จ้ะ อันนี้ อืม นี่เห็นไหม อืม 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 อ่ะเข้าใจแล้วครับ มันต่างจากเดิมแน่นอน ดูนี่จ้ะ มันจะมีสองข้างเห็นไหมครับ สูตรเดิมเนี่ย มันจะมีชีสอยู่ด้านใน เส้นเดียว ไอเนี้ยเพิ่มมาเป็นสองด้านแต่ ก็ไม่รู้สึกถึงความต่างนะ คือว่าคือคือตามหลักการอ่ะในทางอุตสาหกรรมอ่ะ มันต้องต่างนะครับเพราะอะไร ไส้กรอกที่ชีสอยู่ข้างในนะครับ กับไส้กรอกที่มันชีสอ่ะเขาแบ่ง texture มาสองข้างเนี่ย มันจะให้รสชาติต่างกันอ่ะ คือแต่ว่าถ้าเกิดคุณนะครับ ไม่ใช่แบบอะไร พวกลิ้นเทพๆนะ คุณก็ไม่รู้จักความต่างเท่าไหร่หรอกพูดตรงๆไม่ได้โจมตีนะนี่คือการวิจารณ์โดยสุจริตนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะคุณดูสิ เห็นไหมที่เป็นเนื้อชีสอ่ะ สองข้างอ่ะ ถ้าเทียบกับอันธรรมดานะที่มันเป็นอันธรรมดาอันใหญ่อ่ะ ปริมาณพี่ก็บอกว่าเฮ้ยมันใกล้เคียงกันอ่ะ เพียงแต่ว่า เนี่ยสองข้างมันเป็นอันเล็กอ่ะถ้าเกิดแล้วอันเก่าเป็นอันธรรมดาอันอันกลางๆเส้นใหญ่อ่ะดังนั้นเนี่ย เวลาไก่อ่ะ รสชาติชีสปริมาณเท่าเดิม แต่ ความต่างอย่างที่สองที่เห็นนะครับคือ เฮ้ยชีสเนี่ยเหมือนเขาใช้สูตรใหม่ดังนั้นเนี่ยมีความละลายง่ายขึ้นจริง แต่ ก็ต้องใช้ความสังเกตนิดนึงนะครับแต่ก็ยอมรับแบบว่าทำได้ดีไส้กรอกก็ เป็นตามมาตรฐานนะครับของเซเว่นก็คือว่าหมูผสมไก่นะครับก็ได้เนื้อนุ่มแล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาไม่ใส่แป้งไงมันก็ได้รสชาติแบบของเนื้อไส้กรอกมาเต็มๆนะครับแต่ ที่มันเป็นชีสไง มันเปลี่ยนจากตรงกลางเป็นสองข้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนสูตรชีสให้ชีสละลายได้ง่ายขึ้น ก็ ใกล้เคียงกับสูตรเดิมอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้มีความแตกต่างมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ต่างอยู่แต่ต่างกันอยู่เพราะมันก็ใช้สองข้างกับชีสละลายง่ายขึ้นมาจริงแหละแต่ว่าพอมันเกี่ยวกับสูตรใหม่ไงเราก็ค่อนข้างจะคาดหวังมากกว่านี้นะแต่ว่าก็ต่างอยู่แต่ว่าต่างไม่เยอะแต่ใกล้เคียงกับสูตรเดิมโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ